ตู้มันเปิดไม่ได้ แต่ ส่วนมากเสื้อผ้าที่ลูกค้ายังไม่มาเอาก็จะตั้งเรียงไว้ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะมีถุงอยู่ข้างล่างแต่เขาก็รื้อ
อืม
เขาก็เอามือล้วงล้วงเข้าไปแต่ไม่เห็นหยิบอะไรออกมา
ครับ
พูดเหมือนที่ป้าพูดเมื่อ
เลยเหรอก็เพราะเสื้อผ้ามันกระจุยขึ้นอ่ะมันเพราะยายพับนี่ยายจะเรียบหมดนี่เสื้อผ้ามันเผยอแล้วถุงมันก็คว่ำลงมา
อ่าฮะ อ๋อ ป้าจะคอยเก็บเสื้อผ้าพวกนี้ออกมา
อ่า เพราะยายจะเป็นคนพับ
พับ พับไว้ก่อน
อ่าเช้าขึ้นมามาทำความสะอาดก็เห็นเสื้อผ้ามันยุ่งอ่ะ แล้วก็เลยบอกบอกเจ้าของเขาว่า มันเสื้อผ้ามันผิดปกติ เขาก็เลยไปเปิดเปิดกล้องดู
อ่าฮะ
เขาก็ดูกล้องกันเขาบอกว่าคิดว่ามันเอา กางเกงในอ่ะเพื่อกางเกงในชุดชั้นใน
อ๋อ
เพราะเขาไม่ได้หยิบกางเกงในตัวใหญ่ เขาไม่ได้หยิบเสื้อผ้าตัวใหญ่
อ๋อไม่ได้หยิบเสื้อผ้าตัวใหญ่
ฮะคิดว่าตัวเล็กแล้วเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็
หยิบเป็น ตัวเล็ก ปึ๊บ
หยิบหยิบแล้วเขาก็ <laughs> เขาก็ไปอะไรแล้วพอนี้เขาก็ว่าเออสงสัยมันจะเอากางเกงใน
อ่า อ๋อเห็นเจ้าของ เสื้อผ้านี่บอกว่าชุดชั้นในหายไป
เขาบอกว่าชุดชั้นในตอนแรกยายก็ว่าเออดูเสื้อผ้าที่มันหายหรือเปล่า แต่เขาบอกว่ากางเกงในเขาบอกเดี๋ยวเขาไปตรวจที่บ้านอีกทีว่ามันหายไปกี่ตัวเขาก็ว่า
อ๋อ
แต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะแต่งตัวดีอ่ะ
ครับ อืม
ตอนแรกเขาก็จอดมอเตอร์ไซค์หน้าร้านอ่ะตอนแรกเขาก็เดินไปข้างหลัง
ครับ
คิดว่าเขาตอนแรกคิดว่าเขาจะปีนขึ้นข้างบนแต่อีกคนเพื่อนบ้านเขาบอกว่า
อืม
สงสัยเขาไปปัสสาวะ
ครับ
แล้วเขาสักประเดี๋ยวแล้วเขาก็เดินออกมาเออ
รูปรูปรูปร่างลักษณะคนร้ายยังไงครับ
สูงผอม ยายคิดว่าประมาณสามสิบกว่า
ครับ
ประมาณนั้นแหละแต่ก็แต่งตัวดีนะ
อ๋อ
แต่งตัวแล้วก็แล้วเขาก็จะพยายามเปิดตู้ กำลังหมุนซักอ่ะเพราะตู้พวกนี้มันล็อกมันจะเปิดไม่ได้
ครับ
เขาก็วนไปเปิดที่บ้าน